สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องสุทัศน์คุ้มศาสตร์ครับ วันนี้ผมมาที่สวนนเรือน มาเก็บเกี่ยวผลผลิตสับปะรดนะครับ ก็มาถ่ายช่อง YouTube ของผมก็คือช่องสุทัศน์คุ้มศาสตร์นะครับ พามาดูว่าหมู่บ้านของผมบ้านเกษตรสุขครับ วันนี้มาเก็บเกี่ยวสับปะรดนะครับ มาดูกันว่าลูกสวยงามขนาดไหน เดินลงเนินนะครับท่านผู้ชมอาจจะสั่นหน่อยนะครับ วันนี้ก็ทีมงานเดิมแน่นอนครับ ที่เจอกันเมื่อคลิปที่แล้วครับ ครับผม ก็จะเห็นว่าพื้นที่ลาดเอียงประมาณ 45 องศาครับ มาเก็บเกี่ยวผลผลิตสับปะรดวันนี้ครับ ชาร์จวันนี้มาด้วยเหรอ ครับผม ก็พามาดูที่หมู่บ้านของผมว่ามาเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรกันบ้าง ก็จะเห็นว่าเป็นสวนทุเรียน เอ้ย สวนสับปะรดนะครับ ลุงน้อยวันนี้มาเก็บเกี่ยวสับปะรดอีกแล้ว ก็เห็นว่าต้องครอบกระดาษแบบนี้นะครับ ที่มีกระดาษนี้คือเอาไว้เพื่อป้องกันแดดที่จะเผาจะไหม้สับปะรดจะลูกไม่สวยนะครับ ถ้าไม่ครอบกระดาษ แดดจะทำให้ไหม้เสียแล้วก็จะเสียของนะครับ ท่านผู้ชม ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่เดินยากมาก เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ กับช่องผมนะครับ สุทัศน์คุ้มศาสตร์ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครับผม ก็ดู ทีมงานเดิมเราใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
ที่เก็บกันเมื่อวันก่อนนี้ เอาวันนี้ได้พี่สายชนมาด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้จำเป็น บังคับ
ให้มาลากสับปะรดแล้วให้เรารอไปพร้อมกันนะบ้า
<laughs>
ตายห่าเลย
ก็จะเห็นว่าที่หมู่บ้านของผมมีทั้งสับปะรดมีทั้งผลไม้หลากหลายนะครับ ก็พามาดูกันนะครับ วิธีการทำก็ต้องครอบกระดาษไว้นะครับ ไม่งั้นแดดจะไหม้แล้วก็เสียหายใช้งานไม่ได้ครับ แต่ผมแนะนำว่าอย่าปลูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นพืชที่ทำยากมาก ขั้นตอนมันเยอะมากลงทุนเยอะมากครับ
ขั้นตอนเยอะลงทุนสูง
ลงทุนสูงมาก
เจ๊งก็เจ๊งมาแล้ว
พี่ชนเจ๊งไปกี่แสนปีกายเนี้ยปีก่อนเนี้ย
600,000 กว่าบาท
โดนไป600,000 กว่า ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาติดตามชมก็ ปลูกพืชอื่นดีกว่านะครับ
ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ถ้าไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะครับ ผมบอกก่อน
ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่ทำได้
ครับผม พี่สายชนบอกว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ
เจ๊งเกิน
ถึงจะได้ครับ ก็จะเห็นว่าลูกก็สวยอยู่นะครับ ในหมู่บ้านผมเนี่ยมีทั้งสับปะรด มีทุเรียน มีเงาะอย่างที่ผมกล่าวไว้แต่เบื้องต้นนะครับ
สตอโน่น
ครับ
เย็บสตอ
สตอก็มีนะครับ จะเห็นว่าจะปลูกสตอไว้ริมที่กันบ้าง กลางที่บ้างนะครับ วันนี้พามาดูท่านผู้ชมดูลูกสิครับ เป็นไงครับ2 โลกว่าลูกนี้ครับ เนี่ยครับ แก้ววันนี้สามีมาเหรอ
เย็บเนี่ย
ครับผม พี่สายชนชูลูกให้ดูนะครับ
ผมเห็นกล้องไม่ได้ผมจะ
ก็ลองดูนะครับว่า ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้ามาเที่ยวชมในหมู่บ้านพวกผมได้นะครับ บ้านเกษตรสุข หมู่ 5 ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้ขอจบแค่เพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม